แม้ว่าเจ้าหน้าที่ของอิสราเอลกับปาเลสไตน์จะเห็นชอบในการยุติการใช้ความรุนแรงแต่ดูเหมือนประชาชนของทั้งสองฝ่ายยังคงมีเหตุตึงเครียดนะครับหลังจากเกิดการเผชิญหน้ากันในเมืองใกล้กับเขตเวสต์แบงก์ครับ กลุ่มชาวอิสราเอลขว้างปาสิ่งของใส่บ้านพักของชาวปาเลสไตน์พร้อมจุดไฟและกีดขวางเส้นทางการจราจรในเมืองที่ตั้งอยู่ใกล้กับเขตเวสต์แบงก์ หลังจากไม่พอใจเหตุการณ์ที่พี่น้องชาวอิสราเอลคู่หนึ่งถูกมือปืนชาวปาเลสไตน์ยิงสังหารระหว่างขับรถ เจ้าหน้าที่ปาเลสไตน์ระบุว่ามีชาวปาเลสไตน์ถูกยิงเสียชีวิต1คนและบ้านเรือนอีกหลายหลังกับรถ15คันถูกไฟเผาได้รับความเสียหาย เหตุรุนแรงในครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะที่เจ้าหน้าที่อิสราเอลและปาเลสไตน์พบกันในจอร์แดนเพื่อหารือถึงการยุติการใช้ความรุนแรงซึ่งภายหลังทั้งสองฝ่ายได้ประกาศพันธสัญญาร่วมโดยอิสราเอลจะระงับการหารือเกี่ยวกับการสร้างที่อยู่อาศัยในพื้นที่พิพาทเป็นเวลา4เดือนขณะที่ปาเลสไตน์จะไม่เดินหน้ากดดันอิสราเอลผ่านเวทีสหประชาชาติ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมตุรกีระบุว่าตอนนี้มีการสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุอาคารถล่มไม่ต่ำกว่า600คนขณะที่จนถึงขณะนี้จับกุมและควบคุมตัวผู้เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินคดีนับร้อยคนประกอบไปด้วยผู้รับเหมาก่อสร้าง79คนผู้ที่มีส่วนร่วมรับผิดชอบในแง่ของกฎหมายการก่อสร้าง74คนเจ้าของอสังหาริมทรัพย์13คนและผู้ที่เกี่ยวข้องกับการปรับเปลี่ยนแบบของตัวอาคารอีก18คน เหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่6กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาถือเป็นภัยธรรมชาติที่สร้างความเสียหายรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่และส่งผลให้อาคารใน10จังหวัดของตุรกีไม่ต่ำกว่า 160,000 หลังพังถล่มลงมา ขณะที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตล่าสุดทั้งในตุรกีและซีเรียมีไม่ต่ำกว่า 50,000 คน ประชาชนในเมืองทางตอนใต้ของอิตาลีทยอยนำดอกไม้มาวางไว้บริเวณด้านนอกสนามกีฬาซึ่งถูกใช้เป็นสถานที่เก็บร่างผู้เสียชีวิตเพื่อร่วมไว้อาลัยหลังจากเกิดเหตุเรือไม้ที่บรรทุกผู้อพยพชาวอัฟกานิสถาน อิหร่าน และประเทศอื่นๆประมาณ200คนซึ่งออกเดินทางจากตุรกีมุ่งหน้ามาสู่ยุโรปประสบอุบัติเหตุอับปางนอกชายฝั่งทางตอนใต้ของอิตาลีเมื่อวานนี้ เหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย 61 คน และมีผู้รอดชีวิตประมาณ 80 คน หนึ่งในผู้รอดชีวิตถูกจับกุมในข้อหาค้ามนุษย์แต่เจ้าหน้าที่ระบุว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนผู้ต้องสงสัยซึ่งคาดว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดอีก2คน เส้นทางการล่องเรือผ่านทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเพื่อเดินทางไปยุโรปถือเป็นเส้นทางที่อันตรายที่สุดสำหรับผู้อพยพ โดยนับตั้งแต่ปี 2014 เป็นต้นมามีผู้เสียชีวิตระหว่างการล่องเรืออพยพถึง 2334 คน